นั่งกันอย่างนี้แหละนะครับ แม่ง กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกๆท่านนะครับ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ เราก็จะมารวมตัวกันอยู่จุดนี้นะครับ มารวมตัวกันอยู่ที่บ้านหลังเล็กๆหลังนี้นะครับ ที่มีชื่อว่านะครับ YouTube เกียร์ 8 โกสต์นะครับนะ ซึ่ง YouTube เกียร์ 8 โกสต์เราก็จะมา พิสูจน์โลกหลังความตายยุง เราก็จะมาพิสูจน์โลกหลังความตายนะครับ มาพิสูจน์เรื่องราวลี้ลับนะครับนะ ไอสิ่งที่คนดีๆเขาไม่มากัน เขาไม่ทำกันนะครับ ต้องบ้าๆอย่างผมนี่แหละนะครับนะ ก็เราก็จะมาพิสูจน์กันนะครับ ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านร้างวัดร้าง โกดังเก็บศพ ป่าช้า โรงงาน โรงแรม โรงพยาบาล เราก็จะไปกันแบบนี้นะครับนะ และสิ่งที่ทำให้ผมมีแรงในการทำงานนะครับ ในการออกมาสถานที่แบบนี้ นั่นก็คือคนดูแบบทุกๆท่านนะครับนะ วันนี้นะครับผมพามายังบ้านทรงไทยยายอบนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ต้องบอกเลยนะครับ ประวัติบอกเลยว่า น่ากลัวมากๆนะครับ เพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งนะครับ มาปลูกเรือนไทยอยู่ที่นี่ เป็นเหมือนตำหนักทรงเจ้าทรงผีอะไรนี่แหละนะครับ แล้วเหมือนกับท่านเลี้ยงผี แล้วพอเหมือนกับว่าท่านเสียชีวิตไปนะครับ ผีก็ หลอกหลอนชาวบ้านคนแถวนี้นะครับนะ แล้วดวงวิญญาณของท่านก็ยังไม่ไปไหนนะ เห็นว่านะครับ เราเคยมาที่นี่มาเคยมาตั้งกล้องนะครับ เคยมาไลฟ์สด เคยมา นู่นนั่นนี่2 3 4รอบแล้ว2-3รอบแล้ว บอกเลยว่าเจอทุกรอบ รอบล่าสุดที่มาก็น่าจะช่วงประมาณปีใหม่นะครับ ปีใหม่ต้นปีเมื่อต้นปีนะครับ เห็นเป็นคุณยายชัดๆเลย นะครับ ทุกคน แล้ววันนี้นะครับ ผมจะพาพี่เพื่อนทุกคนเนี่ยเข้าไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับนะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันว่าสัญญาณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ แมงเยอะมากเลยนะครับ และถ้าพี่เพื่อนทุกคนท่านไหนนะครับ อยากจะสนับสนุนช่องสนับสนุนรายการนะครับ สามารถ โดเนทกันเข้ามาได้เลยที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอที่ไลฟ์สดไว้นะครับ หรือผมปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะครับนะ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้นะผมรับปากกับทุกคนไว้แล้วว่าผมจะไม่รับผู้ใหญ่ใจดีแล้วนะครับ ก็คือถ้ามีผู้ใหญ่มันก็มีติดต่อมาแต่ผมไม่รับนะครับนะ ผมจะอาศัยได้เงินจาก YouTube โดยตรง ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็อาจจะได้รับอาจจะแบบมีพี่เพื่อนทุกคนสนับสนุนกันเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วแต่ทุกท่านจะเมตตานะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยว เราจะเข้าไปลุยกันนะครับนะ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ทราบประวัติของที่นี่นะครับ ว่าเป็นที่ไหนเดี๋ยวผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะเข้าไปกันนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นบ้านทรงไทยยายอบตำหนักเลี้ยงผีนะครับ ซึ่งตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านเปิดตำหนัก เรือนไทยจะมีสองหลังนะทุกคนหลังแรกเนี่ย จะเป็นเรือนตำหนักนะครับ หลังที่สองเนี่ยน่าจะเป็นบ้านพักของคุณยายนะครับนะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปพิสูจน์กันนะครับ ว่าผีที่ท่านเลี้ยงไว้เนี่ยยังอยู่กันหรือเปล่า หรือตัวท่านที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะครับนะ โอเคครับ พร้อมแล้วลุย ว้ายร้อน ร้อนมากๆนะครับ ดู แมลงมันมาเยอะมากเลยทุกคน อ่ะนะครับ ทุกคนนะเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอท่านละ1ไลค์1แชร์นะครับนะ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันนะครับอย่าลืมนะครับ อยากจะสนับสนุนช่องนะครับสนับสนุนรายการนะครับ สามารถโดเนทกันเข้ามาได้เลย ที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอหรือปักหมุดไว้นะครับนะ ไป ขออัญเชิญดวงวิญญาณยายนะครับ ถ้ายายยังอยู่นะ ออกมาปรากฏกายปรากฏร่าง ให้คนดูได้เห็นได้สัมผัสณบัดนี้ โอ้ย โอเคแป๊บนึงนะ ทดสอบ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  ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าตำหนักของคุณยายเนี่ย เป็นตำหนักที่สร้างอยู่บน รอบๆพื้นที่ก็คือเป็นทุ่งนานะครับ ตรงบริเวณบ้านยายเนี่ย จะเป็นดอนที่ดอนนะครับนะ แล้วรอบๆบริเวณก็จะเป็นทุ่งนา แล้วทีเนี้ย หลังจากที่ คุณยายท่านเสียไปเนี่ย ชาวบ้านแถวนี้ก็เหมือนกับ มาแบบขอใช้ประโยชน์ นะอย่างปลูกพริกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ต้องบอกงี้นะครับว่า หลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ย จะไม่มีใครกล้าอยู่ณจุดนี้เลยนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เป็น หนองน้ำนะครับนะ ใครเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะทุกคนนะอุ้ย อันนี้เราถึง อันนี้คือที่เห็นเป็นต้นพริกเนี่ยต้องบอกงี้นะครับ ว่ามีชาวบ้านที่เขาทำนาอยู่แถวเนี้ยกลางวันเนี่ยเขามาเหมือนกับว่ามาขอปลูกพริกปลูกอะไรไว้เก็บไว้กินนะครับ แต่กลางคืนเนี่ย จะไม่มีใคร มาอยู่ณบริ เฮ้ย เสียงอะไรวะ รู้แล้ว เฮ้ย ไอเสียงเหมือนคนเดินเหยียบใบไม้ คือมันก็เป็นเหมือนพวกจิ้งจกตุ๊กแก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหเนี่ยทุกคนอุ้ยเนี่ยมันเหมือนกับอุ้ยเดี๋ยวใครเอาบวบ เอาบวบเอาอะไรมาแขวนไว้วะ เฮ้ย น่ากลัวจริงๆสุปีนานาง เยอบ อยู่ไหม อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ทุกคน เมื่อกี้มันไม่ได้ขยับใช่ปะ ฮะ เมื่อกี้มันไม่ได้ขยับใช่ไหม โหยาย มาทักทายกันเลยยังไม่ได้ขึ้นบ้านเลยเนี่ย สุปีนานัง สุปีนานัง สัมภเวสี ยายโอบ เปิดไฟติดเปล่า โหติดเฮ้ยคุณ เฮ้ย ทุกคนคิดดูว่า เปิดไม่ติดแล้วไฟ ดูกดไม่ลงแล้วอะ กดไม่ลงแล้วครับ เฮ้ยหลอนวะ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะ ขึ้นด้านบนกันเลยดีกว่านะครับทุกคน สุปีนานาง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เสียงใครเดินน่ะ ทุกคนดูนะครับว่า ทางขึ้น นะครับ โคตรทรหดเลย เฮ้ย อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยนี่ไงกูว่าแล้วอุ้ย โทรศัพท์เกือบร่วง โอ้ย เหมือนมีใครถีบเลยว่ะ โอ้ยทุกคน เจ็บมากเลยอะ โอ้ย โอ้ยตายแล้ว เฮ้ยทำเป็นเล่นไปไม่ได้เลยนะโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะใครหัวเราะ เฮ้ยทุกคน มันเหมือนมีเสียงหัวเราะว่ะ โอ้ยเจ็บ เฮ้ย โทรศัพท์ผมเกือบ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โอ้ยโคตรเจ็บเลยไป คือต้องเหยียบแบบนี้เลยนะทุกคน เพราะว่า โอ้ย เชี่ย นึกว่างู โอ้ย ตกใจ ยาย ยายอย่าแกล้งผมนะยาย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 อะไรแวบๆ อะไรแวบๆ เดี๋ยว เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะ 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 กู เมื่อกี้อะไรดำๆ แวบๆ วะ เดี๋ยว ผมงง ทุกคน อุ้ย ทุกคนเมื่อกี้เห็นอะไรดำๆ แวบๆ ตรงนี้ไหม อุ้ย ถอยก่อน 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 กู สุปินานาง ผมว่าผมเห็นนะ อุ้ย เจ็บเลยทุกคน โอ้โหย สัมภเวสี ดูนะครับ เบเกอร์ โห ดูทุกคน ไม่มีใครมาเดินเข้าตรงนี้เลยนะ สังเกตอะไร สังเกตจากหยากไย่แมงมุมนะทุกคน เนี่ย ดูดิ มันมาสร้างไว้ แต่เราไม่ไปยุ่งของเขาดีกว่า มุดเอา อุ๊ย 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 ดูนะครับ นี่บานประตูนะทุกคนนะ เฮ้ย เมื่อกี้ยายถีบผมเหรอ หน้าผมเกือบคะมำเลย เฮ้ย มันเหมือนมีเสียงคน มันเหมือนมีเสียงคน อุ้ย ทุกคนครับ ผมอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ ต้องขออภัย ดูมือผมแดงหมดเลยทุกคนนะ ดูดิ ดูดิ กระแทกแรงมากอะทุกคนดู โอ้โห อันตรายมากเลยนะแบบเนี้ย คือผมเดินขึ้นดีๆ นะครับ แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวอะไรแวบๆ ผมเดินขึ้นมาดีๆ มันเหมือนมีใครมาดันหลังผมอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย โอ้ ไอ้นี่แค่มาแค่เรือนนอนนะ ยังไม่ได้ไปเรือนใหญ่เลยนะ เฮ้ย อุ้ย ดู เจ็บมากเลยทุกคน สามารถโดเนทค่ายาเข้ามาได้เลยนะทุกคนนะ สามารถโดเนทค่ายาเข้ามาได้เลยนะ โอ้โห ดูโคตรอันตรายเลย ดูดิ เฮ้ย เหี้ย ใครขับอยากพาวะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย ขยับ ขยับ ขยับไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรมาจับขาผม เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม ไอ้เชี่ยแวบๆเลยเมื่อกี้คือทำอะไรมากๆไม่ได้ทุกคนเพราะว่า กลัวตก อุ๊ย ใครวะเดี๋ยวคน มันเหมือนลอดใต้หว่างขาเลย เอ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้ย สุปินานัง สุปินานัง สัมภเวสี จุตินัง เดี๋ยว โอ้โห ทุกคนครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่า ผมรู้สึกเหมือน เมื่อกี้เหมือนมีใครมาจับขาผมอะ เฮ้ย โอ้ย ยาย แรงไปนะเล่นแรงไปนะยายนะ ไม่รู้ว่ายายหรือว่าผีเลี้ยง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทุกคนครับ มันเหมือนมีเสียงอะไรเดินน่ะ เฮ้ย ถ้ามีเสียงพวก เครื่องสูบน้ำนะครับต้องขออภัยนะครับเพราะว่ารอบๆมันเป็นทุ่งนานะทุกคนนะ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับเดี๋ยวผมให้ทางแอดมินนะครับ คอยตอบคอมเมนต์ทุกๆคนนะครับนะผมอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับนะต้องขออภัย เพราะว่าเป็น live stream premiere นะครับ สุปินานัง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยขนลุก ขนลุกมาก ขนลุกมากเลยทุกคน โอ้โห ดู อันนี้เรากำลังจะเดินทางนะครับไป เรือนไทย หลังที่เป็นตำหนักโอ้โหทุกคนดูเฮ้ย เสียงอะไรอะ เรือนไทยนะครับหลังที่เป็นตำหนักนะครับทุกคนนะดูสิ โอ้โห ตำหนักนี่แหละตำหนักเลี้ยงผี โอ้ยทุกคนดู ดูดิ น่ากลัวนะครับแค่เห็นเป็นทรงไทยเรือนไทยเนี่ย มันก็น่ากลัวแล้วอะทุกคน สุปีนานางเฮ้ย ไอเสียงที่วิ่งจอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่ตามเนี่ยสันนิษฐานเลยนะครับอาจจะเป็นพวกตุ๊กแกจิ้งจกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเสียงอุ้ยเนี่ยเห็นไหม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 พูดไม่ทันขาดคำเลยขนลุกเลยกู พูดไม่ทันขาดคำเลย เฮ้ย โอ้โหดูพระจันทร์นะทุกคนนะ เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยอย่าลื่นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขนลุกอ่ะทุกคนดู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 ขนลุกขนลุกดูดิดูดิ อุ้ย นอกจากเสียงเครื่องสูบน้ำแล้ว เราก็ไม่มีเสียงอะไรที่แบบมีสิ่งมีชีวิตเลยอ่ะ อุ้ย สุปีนานาง สุปีนานาง เฮ้ยหลอนว่ะ เฮ้ยคนน่ากลัวเลยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเสียงใครเดินอ่ะ เสียงใครเดินครับ เฮ้ย ขนลุกขนลุกมาก ขนลุกมาก ทุกคนครับอยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะ โอ้โห อุ้ย อุ้ยขนลุกทุกคนดูดิ ขนลุกสู้ๆเลย ขนลุกสู้ๆเลยอะ สุปินานาง อันนี้คือน่าจะเป็นเตียงนอนนะครับ สุปินานาง สัมภเวสี เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เสียงโหยหวน ทรมานมาก ทุกคน เฮ้ย สุปินานัง สุปินานัง ออกมาปรากฏกายปรากฏร่าง ให้คนดู ได้เห็น เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มันเหมือนมีเสียงคนเดินตามอ่ะ มือผมยังเจ็บไม่หายเลย ดูดิ แดงแป๊ดเลยทุกคน ดีนะแขนไม่หัก ใครอะ คนบอกคนนะ เฮ้ย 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 อุ้ย สุปินานัง สุปินานัง เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนครับ เมื่อกี้อะไรแวบๆ เมื่อกี้อะไรแวบๆ ทุกคน ขอเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ ดูนะครับ ทรงไทย คุณยายอบ ที่อยู่ อุ้ย เดี๋ยว ใครวะ ใครเดินตาม ทุกคนครับ มันเหมือนมีเสียงผู้หญิงคุยกันนะ ผมจะลองเงียบๆดูนะ แต่ถ้าผมตกใจต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เฮ้ย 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 ใครอะ ถามว่าใคร เฮ้ย กูถามใครวะ คนบอกคนดิ เฮ้ย ทุกคน ทุกคน มันเหมือนมีคนเดินมาเมื่อกี้ คนบอกคนนะ ใครอะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้อะไรแวบๆ วะ ทุกคน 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 เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ ตรงนี้ไหม เฮ้ย คนบอกคนนะ ไม่เล่นนะเว้ย ผีบอกผี คนบอกคน เฮ้ย ทุกคน ทุกคนครับ อันตรายว่ะ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว ทุกคน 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 เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ทุกคนครับ เฮ้ย มีเงาเดิน ใคร เฮ้ย ทุกคน เป็นไปได้ไงวะ เงาเดินหายต่อหน้าต่อตาเลยอะ สุปีนานาง สุปีนานาง สัมภเวสี เฮ้ย ทุกคนครับ ผมว่า เฮ้ย เฮ้ย ใครมาแกล้งปะวะ เฮ้ย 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 ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวครับ ขอไปตั้งหลักก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะทุกคน ไม่ไหวจริงๆ ว่ะ เมื่อกี้มันมีเสียงเดินเข้ามาก่อนที่ผมจะเข้าไปเจออะ มันมี อุ้ย อื้อหือ เลื่อน มันมีเสียงเดินเข้ามาทุกคน เฮ้ย ถ้าเป็นคนเดินมันก็ต้องมีแสงไฟมีอะไรสิ โอ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ ใช่ยายเปล่า ไปดีกว่า ไปดีกว่าวะ สงครามประสาทจริงๆเลย สงครามประสาท อุ้ย อุ้ย ร้อนว่ะ อุ้ย ขนลุกมาก มิน่าล่ะ ไม่มีใครเข้ามาเลยตอนกลางคืน อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห ทุกคน เอา เดี๋ยวเราปิดกล้องกันที่นี่เลยนะครับ <coughs> โอ้ย โอ้ย โอเคครับทุกคน ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้ว ตอนแรกเลยผมจะเล่าให้ฟัง มันเหมือนมีเสียงคนเดินเข้ามา ผมก็ออกมา พอผมมาดูมันไม่มีไง ตอนแรกผมคิดว่า เอ้ย เป็นชาวบ้านมาดูว่า เอ้ย ใครมาทำอะไร แต่พอทีเนี้ย พอผมเดินจะเข้าไปตรงห้องน้ำ เงาดำยืนอยู่แล้วหายไปต่อหน้าเลย ทุกคนคิดดู พอเข้าไปมันไม่มีอ่ะ แล้วมันมีเสียงตลอดเลย โอ้โห แบบคือสงครามประสาทมากนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ ผมก็ต้องขออนุญาตออกจากจุดๆนี้ก่อนนะครับนะ ขออนุญาตออกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าคือถ้าเรารู้ว่าเป็นคนน่ะก็โอเคเลยแหละ แต่ที่มันไม่รู้ว่าเป็นอะไรไงนะครับนะ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะ แล้วก็ถ้าทุกคนหรือพี่ๆเพื่อนท่านไหนนะครับ อยากสนับสนุนผมนะครับ สนับสนุนรายการ สนับสนุนช่องนะครับ สามารถโดเนทกันเข้ามาได้เลย ที่เลขบัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอหรือปักหมุดไว้นะครับนะ ผมจะพยายามปรับปรุงนะครับ ผมจะพยายามเงียบ เห็นแล้วจะซูมจะส่องนะครับนะ แต่วันนี้ผมเกือบตุยเลยนะครับนะ เจ็บยังเจ็บไม่หายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าจะไปที่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน